สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนาย Nantachai thamma-ngaeh
ดิฉันนางสาวจิรภาวิทยา
วันนี้เราจะมาเสนอวิธีการตอกตะปูไม่ให้ปูนแตกนะครับ
ปูนแตกอีกแล้วอ่ะทำยังไงดีนะ
อ๋อ วิธีการตอกตะปูไม่ให้ปูนแตกนะครับ ง่ายๆเลย เราแค่เตรียมเทปกาวตะปูและค้อน แล้วก็เนื้อปูนที่เราจะตอกลงไปนะครับ ก่อนอื่นก็นำเทปกาวมาแปะไว้ประมาณ 4-5 ชั้นนะครับ จากนั้นเราก็นำตะปูตอกลงไปกลางเทปกาวที่เราแปะไว้นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าปูนแตกหรือเปล่า เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้ปูนก็ไม่แตกแล้ว
วันนี้ผมจะมาเฉลย ว่าทำไมเมื่อเรานำเทปกาวมาติดตรงเนื้อบนส่วนปูน เมื่อตอกตะปูลงไปแล้วทำไมปูนถึงไม่แตก เนื่องจากเทปกาวมีคุณสมบัติยึดติดกับเนื้อปูนส่วนบน เมื่อเราตอกตะปูลงไปแล้ว ปูนจึงไม่แตก ขอบคุณครับ วันนี้ผมจะมาเฉลย เรื่อง